เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกกำลังรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในการพาพลพรรคสุนัขจิ้งจอกลุยศึกฤดูกาลใหม่ นอกจากนี้เขายังได้วางทิศทางอนาคตของทีมหลังเข้ามาคุมบังเหียนในถิ่น King Power Stadium เป็นเวลาปีกว่าแล้ว ร็อดเจอร์ซึ่งย้ายมาจากกลาสโกว์เซลติกมาคุมเลสเตอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เริ่มกล่าวว่า ไม่มีถูกไม่มีผิดถ้าผู้คนอยากจะพูดว่าเราใช้เวลา สามสิบสาม จาก สามสิบแปด สัปดาห์โดยการไม่ได้อยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งเราก็พลาดโอกาสตรงนั้นไปแล้วแน่นอนมันน่าผิดหวังแต่ผมยอมรับได้ หรือบางทีพวกเขาอาจจะบอกว่าเลสเตอร์จบซีซั่นด้วยอันดับ เก้า มา สอง ปีติดแล้วและมีงบประมาณน้อยกว่าบางทีม รวมทั้งคุณภาพเชิงลึกที่ด้อยกว่าทีมในท็อปโฟร์ แต่ปีล่าสุดเราจบด้วยอันดับที่ ห้า และได้ไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปนั่นก็คือคำพูดที่ถูกอีกเช่นกัน บรรยากาศโดยรอบสโมสรเลสเตอร์ตอนนี้เต็มไปด้วยความท้าทายและน่าตื่นเต้น โดยฤดูกาลล่าสุดร็อเจอร์พาทีมจบด้วยอันดับ ห้า ซึ่งเป็นอันดับสูงที่สุดลำดับ สอง ของสุนัขจิ้งจอกในรอบ หกสิบ ปีเลยทีเดียว ขณะเดียวกันมันก็ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับเลสเตอร์ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาเคยทำแต้มทิ้งห่างแมนยูไนเต็ดและเชลซี แต่ต้องมาตกม้าตายตอนจบโดยการพลาดตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับปีศาจแดงและเชลซี งานของร็อเจอร์ในตอนนี้คือพัฒนาฟอร์มของเลสเตอร์ให้สม่ำเสมอมากขึ้น โดยฤดูกาลใหม่นี้เขาพาทีมเก็บชัยชนะได้ สาม เกมรวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำจิ้งจอกโชว์ฟอร์มสุดยอดบุกไปอัดแมนซิตี้ ห้าสอง แต่เกมต่อมาก็ต้องพ่ายคาบ้านให้กับเวสต์แฮมแบบหมดรูป ศูนย์ประตูต่อสาม แม้จะเคยพาทีมสุนัขจิ้งจอกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงถิ่น แต่ร็อเจอร์ก็ยังคงความชื่นชมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งเปรียบเสมือนไอดอลของกุนซือยุคใหม่ที่นำแท็กติกและแนวทางที่ทันสมัยมาสู่โลกฟุตบอลยุคปัจจุบัน ร็อเจอร์กล่าวว่า เขาทำการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างจากที่เขาทำกับบาร์เซโลนาและนั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน การสร้างสรรค์แท็กติกใหม่ของเป๊ปนั้นสุดยอดมาก ร็อเจอร์พูดถึงระบบ สาม สี่ สาม ที่เป๊ปชอบใช้กับแมนซิตี้แต่สำหรับส่วนตัวเขานั้นชื่นชอบระบบ สี่ สาม สาม มากเป็นพิเศษ และบางโอกาสเขาก็จะปรับไปเล่นระบบอื่นตามความเหมาะสมของคู่แข่งที่ต้องเผชิญหน้าด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นโค้ชที่สามารถปรับเปลี่ยนระบบต่างๆตามความเหมาะสมได้ มันก็จะทำให้โค้ชฝ่ายตรงข้ามคิดเสมอว่าคุณรู้รายละเอียดของเกมเป็นอย่างดี แต่ก็มีเรื่องน่าประหลาดใจอยู่เสมอเช่นผู้เล่นคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างกันในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรก และมันทำให้คุณต้องวิเคราะห์และเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเลสเตอร์ทำแต้มหล่นไปถึง ยี่สิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบสอง เกมสุดท้าย แต่ในช่วงก่อนหน้านั้นพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเก็บชัยชนะถึง แปด เกมรวด หนึ่งในเกมที่น่าจดจำก็คือการบุกไปตบเซาท์แฮมป์ตันถึงบ้าน เก้า ประตูต่อศูนย์ จากนั้นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเลสเตอร์ก็ค่อยๆตกลงไป ในช่วงที่ผู้เล่นตัวหลักอย่างวิลเฟรด เอดิดี ริคาโด เปเรรา จอห์นนี่ อีแวน และเจมส์ เมดิสันได้รับบาดเจ็บ ซึ่งมันก็ทำให้แฟนบอลเลสเตอร์ค่อนข้างกังวลพอสมควร แต่ในเวลานี้นักเตะเหล่านั้นบางคนเริ่มกลับมาลงสนามได้แล้ว ร็อดเจอร์อธิบายว่า มีสโมสรมากมายอยู่รอบตัวเรา พวกเขามีทรัพยากรขนาดใหญ่ น่าเสียดายที่เราทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ผมคิดว่านั่นแสดงให้เห็นว่าทีมนี้ทำได้ดีแค่ไหน เราต้องหาวิธีที่แตกต่างออกไป เพื่อที่จะอยู่ในระดับนั้น เราไม่สามารถใช้เงินเหมือนทีมใหญ่ๆได้ แต่เราจะหาทางแก้ไขด้วยวิธีอื่นได้หรือไม่ นั่นยังเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับผม อย่างแรกคือเรามีผู้เล่นอายุน้อยจำนวนมากที่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเราแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงมากมายในทีม ผมรู้สึกเสมอว่าสองสิ่งที่จะช่วยให้เราปรับปรุงและพัฒนากระบวนการนี้ นั่นก็คือเวลา นั่นหมายถึงเวลาในการทำงานร่วมกับผู้เล่นที่อยู่ที่นี่ เพื่อให้พวกเขาดีขึ้นในทุกปี โดยเฉพาะผู้เล่นอายุน้อย พวกเขาจะได้รับประสบการณ์จากฤดูกาลที่แล้ว ทั้งดีและไม่ดี เวลาจะปรับปรุง เจมส์ แมดดิสัน และฮาวิบาน ความสม่ำเสมอจะทำให้เราดีขึ้น และมันต้องมาพร้อมกับคำแนะนำที่ดี รวมไปถึงคุณภาพนักเตะใหม่ที่เราสามารถนำเข้ามาได้ เราต้องคิดว่าใครจะช่วยเราปรับปรุงได้ และเราก็นำผู้เล่นที่มีศักยภาพพวกนั้นเข้ามาสองคน ซึ่งมันยอดเยี่ยมมาก นักเตะใหม่ที่ร็อดเจอร์พูดถึงก็คือทิโมธี คาสตานเย่ ฟูลแบ็กทีมชาติเบลเยียม ที่คว้าตัวมาจากอตาลันตา และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงเซนกิซุนเด ปีกทีมชาติตุรกีที่ยืมมาจากโรม่า น่าจะเข้ามาช่วยมิติเกมรุกได้ ขณะเดียวกันร็อดเจอร์ก็อยากได้กองหน้าตัวใหม่เข้ามาแบ่งเบาภาระเจมี่วาร์ดี้ หัวหอกวัย สามสิบสาม ปี ร่วมกับกองหลังที่จะเข้ามาเสริมเกมรับ ล่าสุดพวกเขาได้เวสฟลีโฟฟาน่า ปากหลังดาวรุ่งจากเซงเอเตียนไปร่วมทีมเรียบร้อย ผมเป็นโค้ช ผมรักการทำงานร่วมกับผู้เล่นของผม ผมสนุกไปกับกระบวนการนี้ มากกว่าที่จะใช้มันไปกับการกังวลกับสิ่งที่ผมไม่มี ผมรู้ว่าผมยังปรับปรุงทีมได้อีกในเชิงกลยุทธ์ และทางร่างกายที่ต้องทำกับผู้เล่นที่อยู่ที่นี่ ในตอนท้ายของตลาดนักเตะ ผมยินดีที่จะทำงานร่วมกับผู้เล่นที่ผมมีอยู่ หากผมไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นเข้ามาได้ เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และข้อจำกัดที่เรามีนั้น มันก็เป็นเพียงแค่ความโชคร้ายที่ผมต้องเจอ ผมพร้อมจะได้ร่วมงานกับผู้เล่นที่ผมมีอยู่ที่นี่ พัฒนาพวกเขาและสนุกไปกับมัน ไม่ใช่แค่แมดดิสันกับฮาวิบานเท่านั้นที่เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของเลสเตอร์ โดยนักเตะอายุน้อยที่ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนอย่างลุคโทมัส ฮัมซาชาวดี และคิแนนโดเบลลี่ฮอลต่างก็ได้ลงสนามในเกมคาราบาวครับที่พ่ายกับอาร์เซนอลไป ศูนย์ประตูต่อสอง ร็อดเจอร์กล่าวว่า นักเตะเยาวชนของเลสเตอร์ทุกคนมีความสามารถที่จะก้าวขึ้นไปอีกระดับ นั่นคือความสวยงามของมัน สิ่งที่เราพยายามทำ เรากำหนดมาตรฐานในการฝึกซ้อม ความคิด และความทะเยอทะยานที่จะพัฒนาพวกเขาให้ดีขึ้น ผมเฝ้าดูกับสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขายังมีหนทางอีกยาวไกล พวกเขาหิวกระหายที่จะพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณเห็นประสิทธิภาพ และศักยภาพของพวกเขาที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ก้าวต่อไปสำหรับทีมของร็อดเจอร์ในฤดูกาลนี้ จะเป็นความท้าทายที่แตกต่างออกไปสำหรับผู้เล่นอายุน้อยของเขา ซึ่งนอกจากจะมีคิวทำศึกพรีเมียร์ลีกแล้ว พลพรรคจิ้งจอกสยามยังต้องเล่นในศึกยูโรปาลีกอีกด้วย อดีตโค้ชเซลติกอธิบายว่า ด้วยจำนวนเกมมาก มันยากที่จะทำผลงานในระดับความเข้มข้นสูง ดังนั้นเราต้องมีการฟื้นฟูสภาพร่างกายเยอะมาก รวมถึงการวิเคราะห์ผ่านวิดีโอทั้งรายบุคคลและทีม แน่นอนว่ามีปัจจัยทางจิตวิทยาสำคัญอย่างมาก คุณกำลังเดินทางไปแข่งขันทั่วทุกที่ มันน่าตื่นเต้นที่ได้ลงเล่นในฟุตบอลยุโรป มันท้าทายมาก นั่นคือความทะเยอทะยานที่เรามี เราจะพาสโมสรนี้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้ไหม เราทำได้แล้วในตอนนี้ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กำลังรอเราอยู่ และความท้าทายในปีนี้จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้เล่นของเรา และคุณต้องแข็งแกร่ง ทั้งร่างกายและจิตใจ มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่นั่นคือจุดที่เราต้องการ นอกจากนี้ความต้องการของเบรนแดน ร็อดเจอร์คือต้องมีความยืดหยุ่นทางแท็กติกด้วย เลสเตอร์ประสบความสำเร็จอย่างมากในการเล่นระบบ สี่ สาม สาม แต่ตอนนี้พวกเขาสามารถปรับไปเล่นในระบบกองหลัง สาม คนได้เช่นกัน ร็อดเจอร์กล่าวว่า ผมชอบที่ทีมสามารถเล่นระบบแตกต่างกันและเล่นได้ดี ซึ่งทีมนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วว่านั่นคือวิวัฒนาการที่จะคงที่ แต่หลักการสำคัญยังคงเหมือนเดิม ผมต้องการให้ทีมได้บอลคืนเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีศัพท์ทางเทคนิคมากมายในเกม แต่มันเกี่ยวกับการหาที่ว่าง ยกตัวอย่างเมื่อคุณมีบอล และพยายามเจาะตรงกลางมากไป ฝ่ายตรงข้ามก็พยายามปิดพื้นที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุด การทำงานทั้งหมดและแท็กติกทั้งหมดจะเป็นไปตามนั้น กุนซือสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้กล่าวปิดท้ายฮาร์เวย์บาร์นปีกดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้ได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ โดยได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองช่วง สิบสี่ นาทีสุดท้าย ในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติอังกฤษเปิดเวมบลีย์เอาชนะทีมชาติเวลส์ไปได้ สามประตูต่อศูนย์ ทีโมธีคาสตานเย่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับไอวอรี่โคสต์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยเดนิส บลาสและยูริเตลมองมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม จอห์นนี่ อีแวนได้ลงสนามตัวจริงให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ และช่วยทีมบุกไปเอาชนะจุดโทษบอสเนีย สี่ประตูต่อสาม หลังเสมอกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในเกมเพลย์ออฟศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศ